ไอสัตว์แมว เฮ้ยแมวมึงเข้าดิแมว
<laughs> มันตีบัฟอยู่พี่มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแมว เฮ้ย
ไม่ได้ด้วยเอาได้โอเค
เฮ้ยตัวใหม่ว่ะเฮ้ยอย่างนี้ก็ต้องกดซื้อเลย
ตัวอะไรน่าไอ ตัว ตัวอะไรน่าซื้อบ้างวะ
นี่ไงตัวใหม่
carry อ่ะ เฮ้ยเร็วดิยุบเร็วเร็วหยิบมา
โหลดนานจังไงไอเด็กเหี้ยมันไม่โหลดให้กูเนี่ย
หยิบมาเร็ว
เออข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 อตัวใหม่ขอตัวใหม่
<laughs>
กูไป top lane นะเว้ยมันเป็นตัว top lane ว่ะ ไอตัวกูตีใกล้หรอ
อ๋อไอ้ถ้าเป็นสีส้ม
เฮ้ยเล่นยังไงเนี่ย skill นี่เฮ้ยมาวิน
ว่า
ไอ้เหี้ยกูคือลูฟี่ดูเร็วดูเร็ว
ไอ้เหี้ยดูแล้วเอา
นี่ไง
โอ้ยเหี้ยแค่รากไม้ลอยได้มึงจะโชว์ทำคุย
ลูฟี่ ไปดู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 
เดี๋ยวไม่ว่างไอ้แม่ย้อย
ดูดูดู อืมนี่ นี่เว้ยหลบเว้ย เอ้ยเอาเว้ย เอาเว้ยกูจะตายแล้วเว้ย
<laughs> เอ้าทำไมบางอันกูยิงแล้วมันไม่หมุนตัววะ
มันจะหมุนก็ต่อเมื่อนัดสุดท้ายไงไอ้สัตว์
อันนั่นแหละบางนั้นมันไม่หมุนวะ
มึงมันหมุนนะมึงไม่เห็นหรือเปล่าเฮ้ยกูตาย
งงว่ะ
เฮ้ยนี่กูรอดไอ้สัตว์รอดมึงอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้ายแม่ง
เอ้ย
มันจะตายอยู่แล้วกูโดน
ช่วยด้วย
support
โอ
เอ้ยแล้วสีขาว้สีขาวช่วยอะไรไอ้ที่สีขาวได้อะไรวะ
สีขาวน่าจะลดฮิวป่ะ มันจะมีตัดฮิวด้วยเว้ย
มันมันอ่านตรง
กินรานอ่ะ เอาหน่อยบอกว่าอันติกูทำอะไรได้ว่าขออ่านก่อนนะครับ
สีที่กูรอคอย
กายร่างเป็นร่างเงาแห่งหายนะลดความเร็วเคลื่อนที่เหี้ยเนี่ย
โอ้ยแม่งคำศัพท์โคตรเท่แต่จริงๆไม่มีเหี้ยเลย โอ้ยตัว
อันตีไปเลย
ทำไมตัวกูยิงเบาจังวะมันเก่งจริง
อือ
เฮ้ยเอาดิ
อันตีทำอะไรได้ไม่รู้กูไม่รู้
สักหน่อยดิ
โอ้ย
หายละ
อืมอืม
ไอ้พี่
อ
ได้ปะวะ
ืมโอ้ยเป็นศึกการต่อสู้ที่ยืดเยื้อมาก
ไม่ได้มึงตายเอง กูว่ามึงตายเอง
ไม่ตายหรอกกูโหดมาก ดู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 โอ้ยเฮ้ยมันตายอีกสักนิดมึงรีบผ่าเกินไปอะผ่าแล้วมันก็ไม่ตายอะ
ไม่กดเคลื่อนที่คือไม่หมุนด้วยเหรอวะโอ้โหไอสัตว์กูก็ไม่รู้
ไม่กดเคลื่อนที่คือไม่หมุนคือ
คือไอ้กดนัดสุดท้ายอ่ะยิงอ่ะถ้าไม่คือถ้าไม่กดโจมถ้ากดโจมตีแล้วไม่กดเคลื่อนที่มันก็ไม่หมุนใช่ไหม
ก็ใช่ไง
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ กูก็นึกว่าแบบโอ้
อืม อืมไอ้เหี้ยอย่างแรงเลยไอ้จัดเลย อืมเอาดิ
ตายอยู่แล้วแม่งไม่มีอะไรเหรอวะข้างล่าง
มาดิ เฮ้ย
ข้างล่างสี่ตัว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมาแล้วมึงมาถึงมา มาเลย เอ้ยไม่กลับไม่กลับไม่กลับเฮ้ยโจมตีแมวแมว
อ๋อกูตายโอ้โห
แมวไอ้แมวเหี้ย มึงมานี่ไอ้สัตว์แมว เฮ้ยแมวมึงเข้าดิแมว
มันตีบัฟอยู่พี่มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแมว
ไม่ได้ด้วยเอาได้โอเค ยิงแบบแล้วก็สภาพก็ตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยตีแค่โจมตีแล้วมึงมัวจะตีบัฟตีหาอะไรอยู่นะให้นานจัง
เฮ้ยแต่มันก็ได้เพื่อน
แต่กูตายไงเพื่อน
โอ้ไม่เป็นไรเฮียกูก็ตายไปกูคนละตัว
โอ้งั้นเหรอ
เลอด้วย
เออ คอนเทนต์จัดอะ
อันนี้อัดคลิปอยู่ด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้เจ๊
อัดดิ ไอ้เหี้ยแม่ง skill คือใช้ได้เลยมาวิน
เดี๋ยวกูขออ่านสีขาวก่อนอย่าเพิ่งบวก โอ้มันยิงเบาจังวะกินอะไรกูขอโทษนะ
ไอ้แม่ย้อยอืม
มันมันไอไอพี่มันแรง
อื มใครทักเลยมา
มันแรงเพราะ skill หรือว่ามันแรงเพราะยิงธรรมดาวะกินอะไรเนี่ย
แรงเพราะยิงธรรมดาดิ
ธรรมดาใช่ไหมตอนนี้มันต้อง
ใช่ใช่
late game อย่างงี้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตายจังดิ ตายตายไหม ตาย
สวย เดี๋ยวกูจะไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้วจ้ามันเดินมาเว้ยไปละอย่ารู้นะว่ากูอยู่ในเนี้ย
อะไรฮะ
อย่ารู้นะว่ากูอยู่ในพุ่ม
เดี๋ยวกูหาย
เฮ้ยอะไรครับน้อง อะไรครับอะไรครับพี่ชายอะไร
โอ้ ย คนเล่นปลาทองโคตรโหดอ่ะ โอ้ปลาหัวโป้ง
อืม เอาบกเอาบก เอาบก
กูต้องแต่งติ๊กให้
เฮ้ยเอาบก อืมเฮ้ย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  เฮ้ย
อุ้ยมันมันลาดยากอย่างวะกินอะไร
เฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย
เอ้ยโคตรโหดโคตรโหดอีกทีดิ
เฮ้ย โคตรโหดกระโดดตี
เฮ้ยกูไปหลังป้อมมากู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 มาไอ้พี่เอาดิแมวเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่ต้องนะไอ้เหี้ยแมวแม่งโหดจัดแต่กูล้าใครไม่ได้กูโดนล้ากี่ตัวเนี่ยไอ้
ตาย ซื้อมาตัวแรกก็ชนะเลยอะเอาวะ
ฮะเฮ้ยไม่แน่หรอก
ว้าไปล่างแล้วซื้อมาตาแรก
อะไรก็เกิด อะไรก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกความเป็นจริง
ไอ้เหี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ไอ้เหี้ยฮีโร่ตัวใหม่เนี่ยไม่มีเหี้ยแน่นอน
อืมเฮ้ยเฮ้ยมันเดนเกะเอาวะ แกไม่รอดแน่กินรา
อุ้ยมันทะลุ มันหมุนทะลุกำแพงก็ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ได้เหรอ
ไอ้พี่ไอ้พี่พี่ออกกลางว่าบวกกันแล้วเนี่ยนัว
กำลังไปกำลังไป
นัว
มันดินอยู่กับกูบวกเลยใครจะได้
เอาละเดิน โอ้เขาเขาเดินกลับกันหมดแล้ว
มึงจะไปไหนไอ้กูทำอะไรกูทำอะไร
<laughs> ไอพี่กลางเลยเข้ามาหน่อย
ไอ้ดีมึงก็เข้าดี
กูเมียนตีได้เข้ามาหน่อยดิ
เข้าอยู่แล้ว
ไหนวะ
โอ้นี่ไง
เนี่ยเข้ามาแล้วนี่ไง โอ้นัวนัวกูโดนอะไรบ้างไม่รู้กูตายกูตายกูตายกูโดนเลย
โอ้โหคอมโทรศัพท์ระเบิด มึงมึงไม่ตาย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 มึง
ไม่ถ้ามันกดตีกูตายต้องกลับบ้าน
ไม่ให้ตายคน ไอ้กูตาย ไม่รับกูดีมาวิน กูจะตายกูจะตายกูจะตายเออ
เนี่ยสีแดงแล้วพร้อมยิงนะเนี่ย เฮ้ยนี่นี่พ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 ี่นี่โอ้ยนั่นไงกูรอแล้ว
ไอ้จุด เฮ้ยมาวินไม่ไม่ไม่
กูแล้วกูแล้วกูแล้วทีนี้กูแล้ว
ไม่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 กูไม่ตาย
กูรอดกูรอดกูรอดพี่กูรอดกูรอด
ไอไอสัตว์เสียงกระดิ่งใครว่าเสียงออดใครเนี่ย
ไม่มี
เนี่ยเสียงออดเสียงออดใครเนี่ย
มึงหลอน กูไม่รู้
ว้า ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วลูก เฮ้ยอืมรวบหมดครับ
กูกำลังไป
มาเลยครับ
มากูมาแล้วกูดูดเลือดมาเพียงพอ
นี่ไงครับ เร็วฆ่าปูให้ได้
ตันแล้ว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 สวย
โคตรสนุกกับตัวเนี้ยตัวนี้อย่างมันอ่ะ
หมายถึงสีเขียวอ่ะตอนมันเป็นสีเขียวแต่แบบยังไม่ถึงนัดสีเขียวอ่ะยิงธรรมดาทั่วไปมันดูดเลือดปะ
กูว่าน่าจะดูดนะ
โอเค
อ่ะลองมึงลองดู
กูจะเชื่อ เออกูลองได้เหรอวะเนี่ย
เออ
โอ้มันหลบได้ด้วยเข้าในเข้าใน
<laughs> มึงไม่ต้องไปนับสีเราจะนับทำส้นตีนแล้วนะ
เอ้ยกูนับนะเว้ยเผื่อเผื่อฟลุกไง คราวเนี้ยมันจะโดดใส่กูก่อนอยู่ใกล้ๆกูหน่อยดิ
นี่กูไล่กินอะไรให้
ได้ นั่นไงพี่
นี่ไงเหี้ยกินอะไรตายห่าเลยมาวิน
โอ้บันเทิงบันเทิง เดียวหมุนหมุนติ้ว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 หมุน
โอ้โห คอมโทรศัพท์
อะไรนะ
โอ้ยโทรศัพท์ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
ไอ้เหี้ยโย
มึงจะไปไหน
โอ้ย อ๋อ คุณไม่น่าตามมึงเข้าไปเลย โอ้ยโอ้ยแมวมาแมวมา
เฮ้ยเหี้ยแมวมาไอ้สัตว์มึงมาช้าอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยแต่ได้แต่ได้
เออเอาว่ะ เอ้ย
เขี้ยแมวแรงเขี้ยแมวแรงจังวะ
เอ้ยหนีเลยหนี
โอ้โคตรแรงอ่ะ เฮ้ยแล้วแล้วทำไมไม่ตีป้อมในไปเลยวะไอ้เหี้ยเหลือ support ตัวเดียว
เอ้ยมึงก็โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไม่ตายว่ะมึง
ทำไมวะ
เมื่อกี้มันจะโดนป้อมยิงตายไม่ตาย
เอ้ยเอาเดี๋ยวช่วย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 ขโมย
โอ้โห
มึงได้
จริงเหรอ เออว่ะ
เออมึงโอ้โหทำเหี้ยอะไรกูไม่รักไอ้สัสไอ้เหี้ยที่ไม่เหี้ยจริง
เฮ้ยมาวินมาวินมาวิน
มามามาพี่มาพี่มาพี่มา
มามามา มา
มาแล้วมาแล้
อืม
ว
เอาเปล่าสักหน่อยเนี่ย
เอาดิเอาดิรอเหี้ยอะไรล่ะ
เออ
โอ้มันจะตัน เป็นสี
อันนิ้วมันตัดนิ้วมันเอาสีขาวมาเอาสีขาวมา
ไม่เอาไม่เอาสีเหลืองเอาสีเหลืองจะไม่สีเหลือง
สีขาวตัดนิ้ว
ตัดคิวไม่มีไม่โดนไม่ได้สีขาวตอนนี้สีเขียว
มึงตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้
<laughs> สีแดงยิงไปแล้ว
โอ้ย
สวย
เออ
เฮ้ยดูแลกูหน่อยพี่อยู่ใกล้กูหน่อยเดี๋ยวมันโดนใส่หัวกูไอ้เหี้ย
นี่อยู่ข้างๆมึงเนี่ย
โอเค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 มันจะไม่โดนใส่กูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยโดนกูทุกครั้งเลยไอ้ห่านี่
ไอ้เพื่อนตายมึง
เฮ้ยโอ้ยเอาดิเอาดิไอ้ยุกเข้าเร็ว
ไป ไปแล้ว
ไอ้ไอ้มันโดดใส่กูเนี่ย
เอ้ย ไม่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 
โดดไม่โดดไม่โดดเฮ้ยตัดฮิวแล้วตัดฮิวแล้วอ้าวแฟดไปเลย
ไปละไปละไปละ
แฟดไม่เอาไอ้เหี้ยอับอายขายขี้หน้าเล่นมุกโง่
เฮ้ยเราจะออกของไม่ได้ยังตังไม่พอ
เฮ้ยเอาดิเนี่ยโดนโดนโดน ไอ้เหี้ยมองยากจังวะ
โอ้โห วุ่นวายใช่ไหม
เออมันหายชุดหาย
กูตายกูตายมึง
ไม่ตายไม่ตายกูไม่ตาย
กูเบื่อ
นี่ไงกูดูแลตัวเองด้วยกู carry ด้วย
พระเอกวับมาแล้ว บวกขอสั่งให้ทุกคนเข้าปะทะณบัดนาว
<laughs> มึงเข้าดิมึงเข้าดิมึงก็เข้าดิ เดี๋ยวยิงอยู่
กูเข้าอยู่กูเข้าอยู่กูโดนตีกูโดนตี
ยิงอยู่นัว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 โคตรนัวโคตรนัวไอ้เหี้ยนัวจัดเฮ้ยขาหัว
เฮ้ย
โอ้ยเบาจัดไม่รู้สึกอะไรเลยจิ๊บจิ๊บคันคัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าแต่เข้าไม่ได้อื
เปิดตีแล้วไอ้ลูกมันตีแล้ว เปิดตีแล้ว
มขอล้าหน่อยละกัน
เฮ้ยทำไมมันเดินช้าจังวะ
น่ะ
เอาดิ
โอ้โห
เหี้ยกินอะไรเก่งจัด อวยแล้วอันนี้อวยแล้ว
เดี๋ยวเวลาจบแล้วไอ้จินตนาตัวกูไอ้สัตว์ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้อวย อวยอวยแล้ว
โอ้ยเหี้ยอะไร
กูเนี่ยหมายถึงกูกูอวยแล้ว
เฮ้ยข้ามมันอู้ โอ้มึงไม่ฆ่ามันวะ
กูตีป้อมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตาย ไปไหน
ไงอ่ะ เอ็ม วี พี ของกู ไหนก่อน
โอ้ยควายโอ้ยมึงโอ้ยคิวหกตัวเลยเหรอ